วิ่งเลยครับว่า
โอ้ยไม่ใช่ปัญหานั่น
เออ ตั้งแต่พ่อไหนจะมีผัวใหม่ได้เฮ้ย
อ่า
โอ้ มันเป็นอดอาหารให้งานหนักๆ
โอ้เขาทำมาให้แล้วนี่
เนี่ย
ครับ
เออเขากลัวไว้แล้ว
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเต็มถ้วยพะนั่นน้ำกับบ่มีแล้ว
เขารู้ใจ เดี๋ยวเอาอย่างเช่นเราเอา
น้ำข้าวปุ้นครับมันข้าวเหนียวผม
เอานี่ดีกว่าจะเอาเอา
เอา
เดี๋ยวเขาเอาเข่านะก็แต่นี่กับเขา
ข้าวข้าวดาว
แต่นี่ไข่ดาวใส่เจ้าก๋วยเตี๋ยว
สาธุสาธุขอบคุณขอบคุณ
ไข่ดาว
หอมเลย เอาไปเริ่มกัน น้ำน้ำสีไม่หน่อยบอกว่า
โหเกาเหลาข้าวเหนียวโห
อืม
แซ่บอยู่เลย คนย้ายร้าน
นี่อายุจำปาดง
ใช่บ่โห
เนี่ยอายุจำปาดง
เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งเนอะอันนั้นกินน้ำกันนะ
เออ
เดี๋ยวว่าโหกินนะโหกินน้ำกันนะ
อืม
โอ้ผู้ใดลืมก๋วยเตี๋ยวไว้เนี่ยวะ
เออนั่นนะคนละครึ่งโหแบ่งเลย
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเหนียวนะสุดยอดเลยนะ
โอ้เขาว่ามันจะ มันเชื่อนมันบ่
ไป
เขาเจ้าเขาอุ่นกับบ่กินน้ำพันยังเบิดหมอผู้ใดนี่
มันตอนแรกเขาเจ้าล่ะ
เจ้าก็อุ่นมาให้อยู่แล้วข้าวเหนียว
นี่ นี่เป็นหม้อ นี่แหละน้ำแข็งนี่ก่อน
นี่เขาอุ่น
นี่น้ำแข็ง เออน้ำแข็ง นี่น้ำ น้ำยาป่ากินไหม
เอาอีกบ่คิดข้าวปุ้นเนี่ย
โอ้
อีจับ
กินไปหางว่าจริงจะได้พูดจานอยู่เว้ย มันตักน้ำเพิ่มน้ำมันจะไข่บ่
ลูกพักกันเก็บไว้เลย
หืม
ลูกพักอะไรเก็บไว้
เป็นหยัง
ที่แล้วเครื่องวัดความดัน
รักเป็นยังไง ว่าเขาหายก็บอกเก็บมันตั้งกับหมองเก่า
แม่นบ่บ่ให้เอาไปแจกบ่
ที่วัดอารมณ์ในรถ
เจ้าได้อยู่นี่ยังวะ
เออไว้ใส่อยู่นี้ใช่ไหมตรง
ถ้าทำมันกองกลางนี่มันผู้ใดเห็นว่าเขามาใครเป็นบุกแก้วทำ
ของกลาง
เราให้มากองกลางเอาไปออฟฟิศเลยว่าเวลาเขามีอย่างเขาไปเบิกมันไปวัดงาน
เครื่องวัดความดัน เหลืออยู่หนึ่งสองสาม
อย่าหัวนะฟังคำใส่ โอ้โหไปได้นะ
ไม่ได้ทำอะไรก็เหนื่อย
โอ้โห
เอาอยู่บอกข้าวนะมีอยู่เด้อ
น้ำมันบ่อึดเต็มหม้อ
ฮะ
ข้าวเหนียวมีอยู่เด้อ
เออ
เอากินกับผักอีตู บ้าน
กินน้ำโคกเบิดมือกินได้ซ้ำนี่ แช่ไว้ที่ตอน ต้องแช่ไปตู้ยี่ห้องอะไรปะ ลองกินเบิ้งสตาร์ทเนาะ
เอาปุ้นเลยเด้อเอาเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะ
ฮะ โอ้
เอาถ้วยใหญ่นึงวังคำน่ะ
โอ้กินแล้วผม
กินกับข้าวนะ
เนาะแม่สวยกันแค่นี้หน่อย เด้อมันระบายสีผม เออระบายมันระบายสีเป็นเด้อ สอง แจ็คระบายสีผมแจ็คระบายสีหน้า
ในน้ำนะโอ้โห
นะ
ขออนุญาตเปลี่ยนน้ำเด้อ
อืม
เออน้ำเย็น
กล่องนะ
งามครับปุ๊บ กินในมดเลยโบเด้อ
เดี๋ยวเหลือเยอะ
เมื่อว่าแล้วใจยูทูบเป็นเหี้ยอะไรพี่
ฮะ
เออยูทูบมันตกลงผมเมื่ออยู่บ่ เดือนนี้ มันได้น้อยดีเดือนนี้
ยากแหละ
ตัวใหญ่คักอีหลีกบต่อ
หายหายไปครึ่งหนึ่ง
เยอะไปรอด
ไอ้ คือตะกี้ผมได้มือละพันคือมือหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
เป็นเรื่องเนาะป้าเนาะ
ประมาณนั้น
หาบ่บ่ทันเหลืองแต่มันใหญ่
บ่
ปกติผมหาเก็บเป็นมือละพันเลยบอก
อ่า
อืม
คือมือนี่ห้าร้อยหกร้อย
ต้องสอบ
ร้อยหกร้อย โอ้ยเอาละไปนะ
อ๋อซื้อเพลงมันน่ะสองล้อไม่ง้อรักบอกมันมันรถซื้อแก
นี่แหละน้องเทสเมา ไอเทสดีน้องเทสเมา
ที่ไหนได้ที่หรือวะ
เสือผลไม้เสือ
นี่จ้ะ
หืม
มันมันฮอดเงื่อนหรอปะ
มันจะยังคุณนะ
อี มันย่านอ้วนมัน อ้วนดีกว่าจอยตัว
กำลังสิหาเมียเนาะ
พักบ่อย
แมนครับบางอีตูครับ
โอ้มีเดียว
โหระพาอยู่ข้างล่าง
อ่ะ
โหระพาอยู่ข้างล่าง อันนี้อันนี้แมงลัก
อ่ะ
โหระพาอยู่ข้างล่าง
อืม ต้องไปกินครับ หน้าขอบคุณ
โอ้ย เก็บของ หนึ่ง
ป้า <coughs> หนึ่งถึงร้อยมีเก่าจักโต
ฮะ
หนึ่งถึงร้อยมีเก่าจักโต
สิบเอ็ดตัว
ที่สิบเอ็ด ที่สิบเอ็ด
เดาเนาะ
เก้าสิบเก้าเลย
แม่นบอกว่า
เก้าสิบเก้า
เก้า สิบเก้ายี่สิบเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปดเก้า
เก้าสิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบเก้าสี่สิบเก้า
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
ห้าสิบเก้าหกสิบเก้า
อ๋อลืมนับเก้าตัวนั้น
เจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้าเก้า
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้า
สิบเก้า
กันนั่นละกันนั่นละกันนั่นละ
สิบสามเก้าสิบสี่เก้าห้า ก็พี่ตะเลขเก้าเนี่ยค่ะนะ
เออ แม่น
จะลืมนับบ่
เออ
สามพันชั่วโมงแล้วแล้วอีกพันชั่วโมง
เก้าโตล่ะ เก้าสิบเก้าอีก
อืมอันนั้นสิบโตแล้วแต่ถ้าเก้า
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเออสิบ
สิบอ่ะ
สิบเอ็ดแล้วตัวนั้น
โต
เออ
สิบเอ็ดบวกอีก
อันนี้ก็อีกแปดโต
เหลือแปดสิบเก้าตัว
สิบแปดโต
อ่า
สิบแปดตัว
แปดโต
เออ
แปดโตบอกสิบสิบแปด
อืม
โอ้แม่น
นะ
เก้าบวกสิบเก้าบวกเก้าเก้า บวกสุดท้ายบวกเก้าสิบเก้านะ
เก้าสิบมันดิบ่แม่นเลขเก้าว่ะ
เอาก็เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเนี่ย
เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามบ่แม่นเลขเก้าว่ะ
อืมนะ
อ่า
ก็จะนับลงแต่จะเก่าเก่าเก่าอันวะลืมข้าวไปดิ
ลืมมันนี่ละ ลืมตัวนี้ละเดียงจะเดียงเนี่ยนี่
ผู้ติดตามสามพันคนส่งไหนนี่ หลับเนี่ย
รู้สึกว่าเจ้าจะเป็นไข้ด้วยโอ้แม่ เพราะว่าคุณ
ช่องไหนชื่อช่อง
เพราะว่าตั้งแต่เลขเก้าจนฮอด แปดสิบเก้ามันมีแปดโตเห็นปะ
อืม
อันนั้นอันนั้นแต่แต่เก้าสิบฮอดเก้าสิบเก้ามันมีสิบโต
นั่นสิบไปแล้ว นั่นละสิบแปด ไปถาม ไปถามเอฟซีก่อน
เก้าแรกเลย
ฮะ
เก้าแรกเลย
เออเก้าแรกนะครับ
เก้าแรกสิบเก้าเป็นสองอ่ะ
อืม
กันเก้าสิบเก้า เป็นแปด
สิบเก้าเป็นสาม สามสิบเก้าเป็นสี่
แปด
สี่สิบเก้าเป็นห้า ห้าสิบเก้าเป็นหก หกสิบเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดสิบเก้าเป็นแปดแปดสิบเก้าเป็นเก้า เก้าสิบเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกแปดเป็นสิบเก้าล่ะ สิบเก้าโต
เก้า
เก้า
เอาหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าเก้าแรกก็มีอยู่ดิ
เก้าสิบเก้า
เก้าแล้วก็สิบเก้าเลย
อ่า
แปดสิบเก้า
ก็
สิบเก้าโต
เก้า สิบเก้ายี่สิบเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าอ๋อมันมีเก้าโต
อืมหนึ่งเก้ากับเป็นสองแล้ว
อันนั้นอันนั้นอันนั้นสิบโต แต่ถ้าเก้าสิบฮอดเก้าสิบเก้ามันสิบโตพอดี
อืม
สิบเก้าโต เก้าโต
ว่ามันคือกันเบิด
นะ
หนึ่งก็คือกันบ่แม่น
อันไหน
หนึ่งมีจักตัว
ฮะ
ฮอดร้อย
สิบเก้า
คือกัน <laughs> เบิดเนาะ ศูนย์เด้ คือกัน
ศูนย์สิว่ายี่สิบตัววะ
ศูนย์บ่
ร้อยหนึ่งอันนี้ ร้อยหนึ่งมันมีสองตัวเด้
โอ้ยแม่นบ่ บ่แม่นไดโอ้แม่น สิบยี่สิบสามสิบ
เอ้ยยี่ยี่สิบเอ็ดตัวพอยี่สิบเอ็ดตัวมันลืมไปหนึ่งร้อย
ศูนย์นั่นเด้บอกว่าศูนย์แรก
เออศูนย์แรก
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แรกศูนย์แรกยี่สิบเอ็ดตัว
มันบอกว่าศูนย์
เออ
ยี่สิบเอ็ดตัว
มันบอกหนึ่งบ่ นับเป็นหนึ่งบ่บอกศูนย์เนาะ
นับกันหนึ่งว่าศูนย์กับยี่สิบตัว
อืม
เลือกต่อ
บ่มีอ้วน
แล้วมันย่อยเร็วลงเกียร์
เออ
เกียร์มันย่อยเร็ว
เพิ่นได้ในท้องโชนกัน
ลงได้นี่พอ
แม่นบ่
มันลดลงเลยนี่ตะกี้พี่เด้
อืม
ตะกี้อะนั่งอ่ะ อันนี้ลดลงเลย เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้บ่ได้กินข้าวแลงมาหลายมื้อ เราบ่ค่อยได้กินเบียร์
เดี๋ยวเองอ้วน
ที่ว่าบ่กินเลยก็บ่แม่นแล้วนะบ่ค่อยได้กิน โดนๆกิน เดี๋ยวบ่กินจุกจิก กินนี่ก็แล้วก็แล้วเลย
กินแต่น้ำ
อืมบัดนี้ก็กินน้ำหิวก็กินน้ำ ไปกันจะไปหาไร่สดแล้ว <laughs> กินแล้วเราไปหาไร่สด
โอ้ยยังเกี่ยวอีกอยู่
ฮะ โอ้ยจากแล้วหาได้สติกเกอร์เนาะพอ
บ่หลับบ่นอน โอ้ ลอยมาอยู่สติ๊กเกอร์
เออมันก็สิร้อยมาแล้วดึกๆอ่ะ
ส่วนมากเก้าจุดเก้าเก้า
ที่ต่างประเทศ เออ
ห้า
ห้าอี
มีแก้วแล้วกาแฟ
ฮะ
มีแก้วแล้วกาแฟกุติกี
สวัสดีพี่น้องเอฟซี
กินมื้อนี่สามแก้วคุณเจ้า
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับไทยบ้านนอกเด้อครับก็
ข่อยสองแก้ว พันแก้วนี้
โอ้ติผมรู้ว่าจะกินสามแก้ว
เป็นช่วงบรรยากาศยามเย็นหลังจากเสร็จภารกิจนะครับหม่อน
ยังบ่ได้ส่งอีผู้อีผู้บ่
กินแก้วเดียว
พุระพี่น้องนะ
แหละ
บ่นั่นบ่ได้ส่งนมให้เรา
ครับมุงหลังคา ศาลาหอพระครับ
ห้าร้อยแล้วตูมตาม
<coughs>
กินแก้วที่สองมันก่อนไปปั่นหน้าเนี่ย เอาตัวหน้าแตกเบิดน่ะ
เอาปั้นแล้วบ่หน้าเดี๋ยวนี้
ปั่นเลย
โอ้อันนี้นอนเว้น
ผมบอกว่ายุ่งหลายว่าไหนเนี่ย
โอ้ยแม่น
แล้วก็ ไปขับรถไถมันปน
อ่า
มันไปดำใส่ให้ยุ่งอีกแล้ว
เลย
ในส่วนของศาลาหอพระนะครับ
บ่หลายดอกใส่บ่เจ้าบ่
บ่อันตอนนั้นอ่ะมันมันมันมีน้ำแล้วพอฝนมาน้ำไหล
แล้วเสร็จไปข้างนึงนะครับแต่ว่ายัง ยังสังกะสีแผ่นนั้นอยู่
ใคร
มันบ่มียุ่ง
สุดท้าย เพราะว่าตรงนั้น
น้ำมันใสละใคร
ถ้าเรามุงนะ
แต่ตอนเนี้ย
ใสยุ่ง
ครับพี่น้องจะต้องเอานั่งร้านขึ้นมา
แต่ตอนเนี้ยคือน้ำมันขังแล้วฝนบ่มา
เออ
มันเลย
สามสี่ชั้นครับพี่น้อง
ไข่ แล้วปลาหก
มันเลยน้ำมันน้ำ
สามชั้นเนาะ
พร้อม
ใสมันเลยใครยุ่ง
มันบ่มีป่า
บาดได้น้ำคุณบ่บ่มีได้ยุ่งมานี่ตายไปเลยนะ
เอามาด้านข้างเพื่อที่จะยิงตรงนั้นแต่ว่า
ลอง
ใครยุ่ง
มัน
มาสร้างสูงป่าบ่กินเลย
มันค่ำแล้วก็ดึกก่อนนะพี่น้องนะครับแล้วก็
ปลาคอตัวซ้ำขวดน้ำนี่มันอยู่เทิงไห้เทิงหางหลังเฮือน
มื้ออื่น เป็นวันพระ
ยาชีดอ่ะ
มันขึ้นไปเบิดล่ะ
นะพี่น้องแล้วก็
มันขึ้นไปพูดแล้วปลาปลา
ปลาคอใหญ่
โอ้ยมันขึ้นไปวางไข่แล้ว
ต้องได้หยุดซะก่อนครับ
ปลาลูกคอก
ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่เคารพรักทุกท่านที่มาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจนะครับ
ยาชีไว้หั่นน่ะ โดนลงจากรถไถ ว่าจะกำมา
ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าพี่น้องจะมา
เลยไปเลยโอ้ยลงน้ำเลยก็แล้วเลย
หลายปานนี้ครับ
ปั้นแล้วบ่
ขอบคุณทุก
ปั่นแล้ว
ปั้นแล้ว
ท่านนะครับยืนยันการรับชมในการกดไลค์ครับพี่น้อง
ลอตเตอรี่ปั่นซ้ำน่ะมันเอาหัวฟูขึ้นมาหน่อยนึง
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe มันกูดสู่กระดิ่งที่จะน่าต้มซอยอื่นให้เพาะเพาะจักรจันทร์ด้วยนะครับ
ยาชีป่ะ จับบ่อยู่อีกเอ้าจับเอาซุ่มไป
เราไปเจอกันวันหลัง
เอา
ปลาคอน่ะ
แกงแซ่บ พี่น้อง ตามสไตล์ลุงพันธุ์ประมาณนี้
กบตัวใหญ่เนาะกบ
ตัวตัวเก่าน่ะบ่ตัวเหลืองน่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่การทำงานนะครับมีมากมายและก็หลากหลายนะครับตั้งแต่ช่วงของเช้าๆเนาะ
ตัวใหญ่ๆมื้อนั่นละตัวใหญ่ก็หมูละมือข่อยปล่อยมื้อนั่นละ กบไม่ไข่นะ
แม่มันบ่ค่อย
นะครับตอนเช้าๆทางช่างก็ไปส่งลูกหลานที่โรงเรียน
โอ้ยก็ออกนอกพื้นที่แบบคนมาจับกินเพิ่น
ไป
กลับมานะครับ
แล้วกบมันออกจากนอกสระแถวนี้
มันบ่ไปดอกมันรอดแถวนี้แหละ
ก็
ถ้ามันบ่หนีแถวนี้ก็โอ้ยก็อยู่นี่แหละกบ
กลับมา
เขาเบ้าเขาทำอยู่นี่แหละ
ก็ทำ
มันบ่
โดด
โครง
ไปไส
ขึ้นโดดลงน้ำหนองน้ำนี่แหล้ว
หลังคาต่อครับพี่น้อง เพราะว่าด้านนู้นด้านด้านอยู่ตรงร้านกาแฟ
มันมีผู้เห็นมัน เขาบ่ได้เขามา กวน
ตรงโครงเหล็กข้างบนได้เสริมเข้าไป
เออเขาก็บ่กวนเนาะ
กวนจะอยู่ทางนอก
ครับ เสริมเข้าไปอีกประมาณสี่ตัว
มันก็อยู่หั่นละ
เพราะว่าเหล็กข้างเทิงมันจะมีอยู่แปดตัว
ไอ้
เหล็กที่เดียว
เอาแม่มาไม่อะไปปันที่ดิน
โครงข้างเทิง
โอ้
ด้านละแปดตัว แล้วก็ข้ามข้ามไปถึงด้านด้าน ที่ร้านกาแฟมันขึ้น นะครับก็แล้วเสร็จ นะครับ จากนั้นเราไปกันแล้วเสร็จก็มา ถ้าถ้าพวกช่างของเราครับ ให้ปั่นนา ปั่นนาเสร็จก็เกี่ยวกับต่อด้วยเรื่องการ ยกบ้านของทางที่พี่ละวันเนาะ
อย่างพวกนี้นะ
ยกบ้านที่พี่ละวันแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ย <coughs> พอดี ในช่วงที่ ปั่นนานะครับ ในส่วนของลุงพันธุ์มาไปรับลูกหลาน ไปรับลูกหลานกลับมาประมาณห้าโมงแบบนี้ <coughs> แล้วก็ต่อด้วยการยกบ้านพี่พิรวันเสร็จสิ้นนะครับ บ้านพิรวัน ก็ เรียบร้อย
กินข้าวแล้วนะครับ
อยู่ ทางไปพุ่นอยู่
กินข้าว
บ้านลุงแฝก ต่อจากหันทางมามุงหลังคาต่อ